พ่อเบน
หยัง
ข้อยคือเห็นแต่เจ้าเบิ่งหนังญี่ปุ่นแท้ เบิ่งมาแต่เป็นบ่าวพู้น มันได้อิหยัง
เอ้า ก็บ่ได้อิหยังแหล้ว มันก็ได้ความม่วนของคนมักเนาะ และสิ่งสำคัญเนี่ยนะ ข้อยเบิ่งโดนๆ เจ้าฮู้บ่ ข้อยเว้าได้ฮอดภาษาญี่ปุ่นพู้นน่ะ
เว้าได้จั่งใด เว้าแบบใด เว้าให้ข้อยฟังกันนะ
ห้วย สิข้อยเว้าอิหยังล่ะ
เว้าจั่งใดก็ได้ เว้ามาก่อนน่ะ
เว้าจั่งใดก็ได้ว่าติ เว้าโลดเลยแม่นบ่
เออ
เว้าได้ซุอย่าง
เออ
เออ เดี๋ยวข้อยสิเว้าสู่ฟัง ตื่นขึ้นมามีแต่แนวจ่ม
มันแปลว่าจั่งใด
ตื่นขึ้นมามีแต่แนวจ่ม
เอ้า
เออ ตื่นขึ้นมาก็หน้าบูด
มันแปลว่าจั่งใดอีก
ว่าแต่ตื่นขึ้นมาก็หน้าบูด
ว้าย
ขอเงินซื้อแนวแก้ก็บ่ได้
แปลว่าหยังอีกคำนี่
ขอเงินซื้อแนวแก้ก็บ่ได้
เอ้า